เราขับออกไปอ่ะเราตายต่อหน้าเลยพี่ผมห้ามขึ้น
แสดงว่าปกติเราก็พอรู้ที่ละแวกนี้สิสุขาสุเขอ
ไม่รู้เลยพี่
แซวดัก แซวดัก แซวดักหน้าของเฮียคือก็คือออกไปแล้วก็
ไม่อันนี้
ตายจริง
ตายเลยตายเลย
ผมออกได้เลยไหม
ๆออกได้เลยออกได้เลย
หนูหนูช่วยดูได้ไหมอะไรอะไร
เอ๊ะอะไรเอ๊ะอะไรผิดด้านเหรอ
ป่าครับดูว่ามันต้องไปทางไหน
โอ้โหจะเริ่ม
โอ้โหนี่คือช่วยดูตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ อันเนี้ยอันเนี้ยได้ผมเห็นไฟข้างหน้าเอามีนบุรีแล้วหนู
อันนั้นไปสุ
มีนเหรอเออ
ผมว่ามันออกแล้วเนี่ย
อันนี้เหมือนเราจะออกนอกเมืองใช่อันนี้เหมือนเราจะออกไปนอกเมือง
ใช่ มันเราจอดนอกเมืองเลย
งั้นเราต้อง
ถ้าเราต้องกลับเข้าไปในเมือง
ใจร่มๆแล้วตอนนี้
เฮ้ฮะจ้า
ไปหาชุมชนน้องแก้ว
เราชิดขวาทันไหมอ่ะ
เลี้ยวเลี้ยว เราต้อง
ทันไหมอ่ะ
เนี่ย
ไม่ทันก็ไปกลับรถได้มันติดยาวติดยาวเผื่อเราเร็วกว่า
เพื่อเลี้ยวขวา ไม่เอาตรงไปก่อน
ติดยาวติดยาวยูเทิร์นไปก่อน
แต่ก็ดีที่ที่กฎเขาบอกห้ามขึ้นทางด่วนผมเคยขึ้นทางด่วนแล้วผมหลงมาห้ารอบอะขนาดเปิด จี พี เอส ไม่ถูก
หลงบนทางด่วนเนี่ยนะ
ใช่แล้วมันแบบว่าพอใกล้ถึงทางเลี้ยวแล้วมันแบบว่า
แต่ตอนนี้เราเลยสวนออกมาอีกแล้วนะ
เหมือนเราเลยออกมาเรื่อยๆเลยหรือเปล่า
เหมือนเราวนเป็นสี่เหมือนเราวนเป็นสี่เหลี่ยมเพราะทีมงานมันหลอกเราแล้วแหละมันชื่อเจนไงมันระวังไอ้ที่มันสักสักแขนเยอะ
ที่ผมกับเนี่ยสี่แยกเดิม เขาหลอกเราปะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะ
พี่เจนเอาแล้ว
เนี่ยสี่แยกเดิมพี่แล้วเลี้ยวขวาไปถึง
ใช่แล้วล่ะ เนี่ยมันวนเป็นสี่เหลี่ยมคือมันพยายามที่จะชี้แจงว่ามันไม่ได้หลอกอะไรแต่เราเนี่ยเลยทางเข้ากันเอง
ผมเลยด้วย
กันเอง
ผมเลยด้วยเหรอ
ข้างหน้าก็มีทางให้เลี้ยวเข้านะสังเกตดีๆ
ผมว่าตรงนี้แหละ มันต้องมีสักจุดนี่ไงอ่า
มีป่ะมีป่ะ อ่า
สวนสยามไปทางไหนอะครับ เลยมาแล้วเหรอครับ อ้าว กลับไปทางนู้นเหรอครับอ๋อไปทางเส้นนู้นใช่ไหมครับอ๋อไปทางมีป้ายบอก
ตรงไปฮะ อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเรา
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเรา
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
เกือบแล้วตอนนี้ตอนแรกมีไปไหนกัน
นี่ไงขวามีนบุรีครับเดี๋ยวทางนู้นขวาคนละทางเลย
โอ้โห
คนละทางเลย
โอ้โห
อ๋อไปทางนู้น
ดีไร
เรา
เรา
เดอร์ดีไรเดอร์
ไปกลับรถเราไปกลับรถ
เราแล้วเราหาทางไปยังไงดี
โอเค
เราไปยูเทิร์น
เขาบอกอยู่เทิร์นที่หน้าวัดหลวงพ่อโสธรน่ะ
โอ้ยไกลไป
เนี่ยเนี่ยนั่นไง นั่นไง นี่นะไปกลับรถมาใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ฮะ ไหนโอ้ยโอ้ย มันไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้เมื่อกี้เหรอ
เอาไม่ต้องเล่าแล้ว
นี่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 เลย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 หรือเปล่าครับ หรือเปล่าครับ
เอ้าไม่ใช่
ผิดอีกแล้วเหรอ
ไม่ผิดครับไม่ผิด
รู้สึกว่าพี่พี่บอกว่าผิดอีกแล้วเหรอรู้สึกว่าพี่พี่บอกว่าผิดอีกแล้วเหรอ
จะผิดอีกแล้วหรือเปล่าวะ
อ่านี่ไงเจอแล้ว
แล้วเราแล้วเราก็เลยทางเข้าไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเลย
เราเลย
มันเหมือนจะราบรื่นแหละเมื่อกี้
มันต้องมีทางเข้าที่ก็เข้าได้นี่
มีอีกมีอีกโอเคโอเค ผิดแล้วเหรอ
ผิดอีกแล้วเหรอ
เวลาร้องเวลาร้องอ้าวทีไรใจพี่หายทุกทีเลย
แค่เธออยู่และฉันจะรักเธอไปทุกวัน ตกเป็นจำเลยรักคุณก็แค่ทุกครั้งตอนที่